ให้ละเอียดอ่อนกว่านี้หน่อยนะครับก็ไม่ใช่จะเป็นเราอย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่การตรวจตราให้เข้มกันมากกว่านี้ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นไม่ใช่แค่ที่เรื่องนี้นะคะคือเรื่องต่อๆไปเราเองคงต้องมีความระมัดระวัง
ให้ประชาชนทั่วไป ใช่ ก็ให้สำหรับความละเอียด
ได้ก็เดี๋ยวก็จะส่ง ให้ทาง
คือที่จริงเราหนังสือเรามีสองแบบเมษานะคะก็ด้วยจำนวนเที่ยวบินก็คือวันละ3-4เที่ยวบินก็คือที่นั่งซึ่งตรงนี้เราก็คือดึงหนังสือคืนกลับแต่อาจจะมีบางส่วนที่ผู้โดยสารที่ใช้บริการหรือ ในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะในการที่เราทำหนังสือนิตยสาร We Smile นะคะที่ให้บริการบนเครื่องของสายการบินไทยสมายล์นะคะแล้วก็มีการพิมพ์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าทางเราเองเนี่ยขาด ความรอบคอบนะคะในการที่จะตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะเผยแพร่ออกไปนะคะแล้วทางเราเองก็รู้สึก ไม่สบายใจนะคะแล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทำให้ ประชาชนชาวภูเก็ตนะคะ แล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ มีความรู้สึกที่ ไม่ดีนะคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น แล้วก็ทางเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เมื่อทราบว่าเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นเนี่ย ทางเราเองก็ได้รีบ ดึงหนังสือฉบับนี้กลับนะคะ จากการที่เผยแพร่ออกไปนะคะ แล้วก็ประสานกับทางผู้ผลิตเองว่าเดี๋ยวเราคงจะมีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้กลับมาถูกต้องนะคะ แล้วก็
นะคะ ทางเราก็ดีใจที่ทางไทยสมายเห็นความสำคัญ ของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ ถึงได้รีบมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ยังได้มาขอขมากับท่านด้วย ก็อันนี้ก็เป็นการกระทำเพื่อความรู้สึกที่ดีทางจิตวิญญาณทางใจนะคะ แต่ว่าในทางการกระทำแล้วทางเราก็อยากเห็นในแง่ของการปฏิบัติจริง ๆ ตั้งแต่การเก็บหนังสือนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งข้อความที่ผิดอยู่ให้ถูกต้องนะคะ หรือว่าด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งที่หนังสือที่เผยแพร่ออกไปแล้วทำอย่างไรถึงจะมีการแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วก็ไม่เผยแพร่ในสิ่งที่ผิดออกไปนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ และเราเชื่อว่าไทยสมายก็ จากการทำงานตรงนี้ทำให้เรารู้แล้วค่ะว่าไทยสมายเองก็พร้อมที่จะรับผิดชอบและแก้ไขในสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องได้ดียิ่งขึ้น ค่ะ